บ่ได้เลยเด้ต้องไปยืนใกล้ๆเลยมันถึงอยู่ได้อะ แต่ตอนลงตอนบ่เป็นหยังตอนขึ้นน่ะที่สะดุด
ตอนลงหันยุ่ยไก่สะดุด แต่ยุ่งซ้ำนี่ว่าสะดุด
อ่าตอนขึ้นล่ะ
ตอนขึ้นก็คือกัน
สะดุดเหมือนกันเนาะ
เป็นบางเพื่อหันยุ่ยไก่ยังเสียว่าคอยสะดุดดอก รอก่อนรอผมก่อน ไม่งั้นน่ะโกรธเลยอ่ะ <laughs>
ไหนไหน โอ้ลอยเยอะโอ้ยกี่โมงเนี่ย ติดเวลาอีก
ติดก็ติดด้วยกันแหละมันติดแล้วติดเหรอ <laughs> รอก่อน
ไปทางไหน ขึ้นด่วน
เดี๋ยวได้หลักเอ๊ะ
ต้องมีด่านช่างก่อน
น้ำหนักด่านไม่เปิดด่านไม่เปิด
แล้วมันเปิดอ่ะ
ด่านไม่เปิด
แล้วมันเปิดอ่ะ
ถ้าเปิดเราก็ลงดิ
ตรงไหนอ่ะ
เราไม่เข้าเราก็ลง <laughs> ลงไป มันมีทางลงอะไรทางออกอยู่อ่ะ
ไปทำไมลงพระรามเก้า
โอ้ยออกออกออกไปนี่ออกวิภาวดีไปนี่ใกล้
อืม
เออเราไปเสียค่าทางด่วนทำไมอ่ะ
ออกได้เปล่า
ปล่อยออกครับ
พี่ดำ